สวัสดีค่ะทุกคน พบกับมิววิภาพร
เย้ ในที่สุดเราก็ได้มาเปิดคลิปที่ 3 ก็คือ1 มัน 1 เดือนหลังผ่าตัดนะคะ ก็วันนี้ยาวบอกเลย คือยังพูดไม่ค่อยแบบ ยังรู้สึกแบบปากมันยังแปลกๆอยู่ก็นั่นแหละ ก็คือเราผ่าตัดครบ 1 เดือนแล้ว วันนี้ก็จะมาเล่ารีวิววันผ่าตัด รีวิวตอนมัดฟัน และหลังจากเอามัดฟันออกแล้วก็ผ่านไป 1 เดือนหลังผ่าตัดนะคะ
เริ่มเลย
ก็คือวันผ่าตัดใช่ไหม เราก็เตรียมตัวไป ก็จองห้องอะไรเรียบร้อยเนาะ เราก็เตรียมตัวไปแล้วเราเข้าไปตั้งแต่ 8:30 ออกมาก็ บ่าย 3:30 ก็คือตอนนั้นแบบไม่รู้สึกตัวอะไรทั้งสิ้น คือพอเราออกห้องผ่าตัดมาใช่ไหม เพราะว่าจะให้เราไปนอนเพื่อรอเราตื่น พยาบาลเขาก็จะมาเรียกเราแบบว่าเรียกชื่อ เราก็เริ่มคือเราอะรู้สึกว่าเราอะแบบขยับมือได้ก่อน แต่เรายังแบบรู้สึกเหมือนมันลืมตาไม่ขึ้น แล้วเขาก็ถามเราว่าปวดไหม เราก็ยัง <laughs> ปวดค่ะ เราก็บอกเขาแบบ3 เต็ม 5 ปวดแบบ3 เต็ม 5 ใช่ไหม เขาก็เลยฉีดยาแก้ปวดมาให้เราด้วย เราก็เลยไม่รู้ว่าเราอะนั่นแหละว่าเมายาสลบหรือว่าเมายาแก้ปวดเว้ย แต่ที่แย่เลยเว้ยทุกคนรู้ไหมมันคืออะไร คือหิวน้ำมาก แล้วเราก็อ้วก อ้วกกินน้ำเข้าไปแล้วก็อ้วกออกมา คือโคตรทรมานเลยวันแรกหลังผ่าตัด แล้วหลังจากนั้นก็คือแบบไม่สนใจใครเลย ฉันหลับทั้งวันทั้งคืนนอนอย่างเดียว แล้วก็พอหลังจากวันที่ 2 ตื่นมาก็ยังมีแบบเวียนหัวเหมือนแบบมันไม่อาเจียนนะ แต่มันเหมือนว่าแบบมันอยากจะอ้วกอยากอาเจียนตลอดเวลา เราก็เลยบอกพยาบาลเขา เขาก็เลยฉีดยาแก้เมาให้เรา ก็ดีขึ้น โชคดีก็คือได้ห้องพิเศษ ก็คือดี คือตอนนั้นอะตื่นมาใช่ไหม ฟันเราอะจะถูกมัดอยู่อย่างนี้ เราจะไม่สามารถพูดได้ เราจะพูดได้แค่อย่างนี้ อย่างนี้ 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 ใช่ แล้วตอนหน้ามันจะบวมมาก แบบนี้เลย ถ้าเราจะแนบรูปมาให้ดู พอเสร็จแล้ว พอหลังผ่าตัดจบกลับบ้าน คุณหมอก็นัดเราอีก 7 วัน พอ 7 วันมาดูหมอก็เช็คแผล เช็คว่าภายในปากก็คือไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังอยู่ดี ไม่มีฉีกไม่มีอะไรเนาะ หมอก็เลยยังให้มัดฟันอยู่ แล้วก็นัดอีกที 14 วัน กลายเป็นว่าเราอะมัดฟันทั้งหมดอะ21 วันด้วย คือแบบโคตรทรมานอะความที่เรารู้สึกว่าเราอะกินได้ คือเราเหมือนเริ่มปรับตัวได้ แต่ถามว่ามีเครียดไหมท้อไหมคือ มันเป็นช่วงแบบจะนอนอะรู้สึกแบบเหมือนมันหิว แล้วมันก็แบบต้องอะไรอย่างเงี้ย หายใจอย่างเงี้ย ออกมาอย่างเงี้ย น้ำหนักเรา 21 วันที่มัดฟันนะ ลดไป 3 กิโล คืออาทิตย์แรกอะลงไป 4 กิโล แล้วพออีก 2 อาทิตย์อะเรากินได้ เราใช้วิธีการกินคือเรากินน้ำที่เป็นข้าวต้มอะน้ำซาวข้าวอะไรเงี้ย เราเอามากรองกินเช้ากลางวันเย็นเลย แล้วก็เอนชัวแทบจะเช้ากลางวันเย็นเลยเว้ย คือมันหิวแล้วก็แบบ เหมือนกินอะไรก็ไม่อิ่มอะช่วงมัดฟันเราก็เลยลงไปแค่ 3 กิโลเท่านั้น ก็คือโชคดีมาก ผอมลงไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะ แต่หน้ายังอ้วนอยู่ แล้วก็ อันนี้คือเล่าควบไปช่วงที่2แต่ถามว่าโดยรวมก็คือเรามองว่ามันแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็คือเดือนแล้วเนี่ย อย่างตอนนี้คือแป๊บเดียวก็คือเดือนก็คือไวมาก ช่วง 3 วันแรกให้ประคบเย็น แล้วก็หลังจากนั้นก็คือประคบอุ่นตลอด มันก็จะค่อยๆยุบลงไปเรื่อยๆ ก็คือประมาณนี้เลย รวมระหว่างผ่าตัดกับช่วงมัดฟัน 21 วัน ใช่เลยทุกคนที่เราเจอใช่ไหมปัญหาตอนที่เรา หลังออกจากโรงพยาบาล แล้วก็ช่วงมัดฟันนะที่แบบโคตรแย่อะ ก็คือ เราท้องเสียทุกคน คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรใช่ไหมว่าเราแบบเริ่มกินอาหารเหลวหรือเปล่ามันเลยแบบปวดท้องแล้วก็แบบถ่ายทั้งวันเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นคือกินอะไรเข้าไปก็ถ่ายกินอะไรเข้าไปก็ถ่ายใช่ไหม แล้วช่วง7วันที่ไปพบหมอหมอก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นเพราะยาฆ่าเชื้อใช่เพราะว่าเขาให้ยาฆ่าเชื้อกลับมากินที่บ้านด้วย แล้วหมอก็เลยบอกว่าให้หยุดยาฆ่าเชื้อไปเลยแล้วทีนี้พอช่วง14วันหลังอ่ะก็ได้ยามาใหม่ และเรา <laughs> ก็ถ่ายอีก นั่นแหละเราก็เลยโทรไปบอกหมอหมอก็เลยบอกว่าไม่ต้องกินแล้วมีอะไรที่มันผิดปกติอะไรเงี้ยก็ลองแบบต้องโทรไปถาม โรงพยาบาลหรือว่าแบบแพทย์คนไข้ของเราเนาะเพื่อแบบว่า บางทีมันอาจจะเป็นเพราะยาหรือว่าเป็นเพราะอาการอื่นๆแต่เราโชคดีก็คือหยุดยาแล้วก็มันก็หายอ่ะแต่ก็ยังมีความหิวโหยช่วง21วันตลอดเวลาเลยพอหลังจากนั้นน่ะมันก็รอวันที่จะได้นัดหมอแล้วหมอก็เอามัดฟันออกให้อย่างเดียวอุ้ยมีอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราอะทำใจไม่ได้แล้วก็โคตรทรมานเลย การนอนหมอนสูงเว้ยก็คือหมอแบบเหมือนแนะนำว่าให้นอนหมอนสูงมาก่อนเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องแบบ เลิกนอนเมื่อไหร่ ตอนนี้ก็คือยังนอนอยู่ เพราะว่าเหมือนหน้ามันยังบวมอยู่ก็เลยยังนอนอยู่นะคะ ก็เมื่อยทรมานปวดหลังไปหมด มันก็เริ่มยุบบวม แล้วเราโคตรโคตรตอนนี้คือโคตรโอเคกับหน้าตัวเองมากเลย เห็นไหมทุกคนคือมันเข้าไป แล้วก็ข้างนี้ คือตอนเนี้ยตอนออกจากห้องผ่าตัดใช่ไหมตรงเนี้ย มันชามาก ตอนแรกตรงฝั่งเนี้ยจะรู้สึกแบบยิบยิบ แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้น คือแบบไม่ค่อยยิบยิบแล้ว แต่อันเนี้ย ยังไม่ค่อยรู้สึก แต่ก็ นิดนึง รู้สึกนิดนึง ใช่ หมอก็จะให้วิตามินบีมากินเหมือนกัน ช่วงแรกอะเรากินข้าวใช่ไหม มันไหลลงมาเลยยังไม่รู้เรื่องเลย เราไปรู้เรื่องตอนที่มันแบบหยดลงคออะโคตรตลกอะหลังจากครบ1เดือน ตอนนี้ครบเดือนมาแล้ว เราก็รู้สึกว่า มันยุบลงไปเยอะมาก แต่ว่าก็คือยังมีบวมอยู่ ตอนแรกอะบวมจนหูเราคับอย่างนี้เลย แล้วก็ตอนนี้คือเริ่มกินอะไรได้บ้าง หมอก็คือยังห้ามเคี้ยวอยู่ให้อีกประมาณครบ2เดือน คือจะให้เคี้ยวแบบ ที่มันแบบเป็นหมูหรือว่าอะไรเหนียวๆอะไรเงี้ยพอเคี้ยวได้ ตอนนี้ยังให้เคี้ยวแบบนิ่มๆอ่อนๆก่อน เราก็ใช้วิธีการกินเป็นข้าวต้มโจ๊กเนาะ หรือไม่ก็แบบกับข้าวที่เป็นเต้าหู้อ่อนผัดเต้าหู้อ่อนนั่นแหละ อุปกรณ์ที่เราแนะนำเพิ่มจากคลิปที่แล้วใช่ไหมที่เรา คิดว่ามันควรจะมี ก็คือเป็นน้ำยาบ้วนปาก C20 คืออันเนี้ย เราใช้สีเขียว มันก็ดีคือ C20 อ่ะมันจะคล้ายๆน้ำยาบ้วนปากที่หมอให้มาที่เป็นสีชมพูเนาะ เพราะว่าเหมือนมันมี เขาเรียกว่าอะไรอะยาฆ่าเชื้ออะมันสามารถฆ่าเชื้อได้ด้วยอะนั่นแหละก็คือใช้ C20 ด้วย แล้วก็ตอนนี้คือเริ่มแปรงฟันได้ ข้างในเราอ้าปากได้ ข้าง2นิ้วนั่นแหละ ช่วงประคบร้อนตอนนี้เราก็ใช้เป็นถุงร้อนเลย เราก็อาจจะเอาผ้าห่อให้มันอุ่นๆขึ้น ช่วงประคบอุ่นอะเนาะ สามารถถามคุณหมออีกทีนึงได้นะ ของเราอะ เหมือนว่าเป็นแบบขากรรไกรเดียว แล้วก็เราว่าเหมือนมันบวมน้อย แล้วก็หมอไม่ได้มีแบบพันหน้าอะไรให้เราด้วยนะ ตอนเราออกจากห้องผ่าตัดอะมาแบบหน้าเปล่าๆไม่มีพันไม่มีอะไรไว้เลย แล้วก็มัดฟันตั้งแต่ออกห้องผ่าตัดมาเลย ความทรมานของการมัดฟันคืออะไรรู้ไหม หาว เราหาวไม่ได้เราอย่างเงี้ย คือมันหาวไม่ได้อะทุกคน เราก็พยายามหาวแล้วเหมือนมันดึงฟันแบบให้จะแยกออกจากกันอะอันนี้ก็คือทรมานเหมือนกัน สรุปค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ ก็ทั้งหมดของเราอะที่เป็นเรื่องเคสเรื่องการผ่าตัดนะ อันนี้คือไม่ได้ระบุนะว่าจากที่ไหนที่ไหนบ้างเนาะ หมดไป ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 อันนี้คือต้องขึ้นอยู่กับขากรรไกร ขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาล ขึ้นอยู่กับการพัก ห้องพิเศษห้องเดี่ยวห้องธรรมดาอะไรเงี้ย คือค่าใช้จ่ายมันจะไม่เท่ากันเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเราอะ เลือกแบบไหน แล้วก็คุณหมออ่ะคิดค่าผ่าเท่าไหร่ แล้วก็ของเราอ่ะผ่าเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัด ถ้าใครอยากทำเราก็แนะนำว่าอาจจะไปปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลได้เนาะ ถ้าใครมีกรณีเคสแบบเรา คลิปหน้าจะเป็น6 เดือน เพราะว่าคุณหมอบอกว่า 6 เดือนเป็นต้นไปค่ะ มันอาจจะยุบแบบก็คือแบบแทบจะเป็นโครงหน้าเราจริงๆเลยหลังจากผ่าตัด ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ 6 เดือนเป็นต้นไปเนาะ ก็คือจะมาเล่าให้ฟัง จะมาเปรียบเทียบให้ดูอีกทีนึงว่าตอนนี้บวมประมาณนี้ แล้วก็ตอน6 เดือน <laughs> จะยุบเหลือเท่าไหร่นะคะ บ๊ายบาย สามารถติดตามได้นะคะ ช่อง SAW HI หรือว่าจะลองแบบอัปเดตดูหน้าเราว่ายุบเยอะยุบน้อยก็ได้ทาง IG เราจะแปะไว้ข้างๆตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย